ครับก็สวัสดีนะครับ ครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ก็เช่นเคยนะผมวันนี้พาลูกค้ามาชมมารีวิวนะผมพื้นที่ที่จะขายกันนะครับแปลงนี้ของเรานะผมสวยๆเลยนะครับเป็นพื้นที่นะครับติดถนน2ด้านเลยนะครับด้านหน้านะครับผมฝั่งทางโน้นเราติดถนนเป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับเราติดถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับที่ดินเนื้อที่1งานกับอีก54ตารางวานะครับที่ดินเนื้อที่1งานกับอีก54ตารางวาเป็นพื้นที่ในเขตของตำบล โคกไม้ลายนะครับผมตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองปราจีนนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรีเดี๋ยวผมให้ลูกค้านะผมรับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่ที่จะขายกันนะครับผมที่ดินของเราแปลงนี้นะครับผมที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะครับแปลงนี้เนื้อที่1งานนะครับผมกับอีก54 ตารางวา ที่ดินเราแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนเลยนะครับผมแปลงนี้เราอยู่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านพักอาศัยทางนั้นเลยนะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านในข้างในก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ เป็นบ้านนะครับ ผมคล้ายๆกับโครงบ้านจัดสรรนะครับ แต่ว่า จัดสรรพื้นที่นะครับผมจัดสรรพื้นที่แล้วก็มีมาซื้อแล้วก็มาปลูกบ้านกันอยู่นะครับ เต็มเลยนะผมด้านในนะครับ ด้านในเต็มเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงเลยนะครับ ด้านข้างแปลงตรงนี้ก็เป็นบ้านพักอาศัยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แปลงของเราที่จะขายก็แปลงนี้เลยนะครับ ติดถนนด้านข้างตรงนี้เป็นถนนนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับคอนกรีตหน้าถนนกว้างมากๆเลยนะครับ น่าจะประมาณ 8 เมตรเลยนะครับ มาดูเขตกันก่อนนะครับ เขตทางด้านข้างนะครับ แนวเขตเราก็ระดับเดียวกับถนนนี่เลยนะครับ ถนนมานะครับ ก็จะถึงที่เราเลยนะครับ ฝั่งอันนี้คือฝั่งด้านขวามือนะครับ ถ้าฐานหน้าเข้าที่นะครับผม แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะผมก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ เป็นถนนลาดยางแล้วก็เป็น พื้นที่นะครับ เป็นถนนที่เข้ามาจากถนนเส้นหลักนะครับ เส้นสุวรรณสอนนะครับผมเส้น33นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าชมบรรยากาศ ข้างๆกันก่อนนะครับ อันนี้บ้านพักอาศัยนะครับ บ้านพักอาศัยนะครับ ชุมชนเลยนะครับผมตรงนี้ ด้านหน้าก็ติดเป็นถนนลาดยางนะครับ สวยๆเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่1งานกับอีก54 ตารางวานะครับ1งานครึ่งนะครับ ก็เกือบ2งานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าถนนลาดยาง ด้านหน้าพื้นที่ของเรานะครับ ด้านหน้าแปลงเลยนะครับ ด้านในก็เป็นบ้านพักอาศัยเยอะแยะเลยนะครับผมตามที่ลูกค้าดูภาพมุมสูงนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็มาจากถนนเส้น33เส้นสุวรรณสอนนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเรานะครับผมติดถนนลาดยางเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะผมถนนลาดยางตรงนี้นะครับ เราติด ด้านหน้าอยู่ประมาณสัก 25-26 เมตรนะครับผมหน้ากว้างนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านทางข้างนะครับ ฝั่งด้านข้างก็อยู่ราวๆประมาณสัก 43-44 เมตรนะครับ ผมประมาณนี้นะผม พื้นที่นะครับ ที่จะขายนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงนี้ติดถนนลาดยางสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ หน้ากว้างก็เกือบ25 เมตรนะครับ ด้านในก็เป็นป่าเดิมๆนะผมเป็นป่าเดิมๆนะครับรกหน่อยนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถมาเคลียร์ลิ่งพื้นที่นะผมทำเป็นเซเว่นก็ได้นะผมทำเป็นเซเว่นทำเป็นเซเว่นทำเป็น CJ นะครับ ทำเป็น มินิมาร์ทต่างๆได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนเลยสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ถนนนะครับ ตรงนี้เรามาจากถนนเส้นหลักนะครับ เส้นสุวรรณสอนเส้น33ที่ลูกค้าเห็นรถวิ่งอยู่นะครับแต่นั้นเป็นถนนสี่เลนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปั๊มปตทนะครับผมปั๊มปตทนะครับใกล้ๆเซเว่นเลยนะครับ ได้ทั้ง มี2เซเว่นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าแปลงเรา สวยๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าชมนะครับ ด้านในก็เป็นพื้นที่ ชุมชนนะครับ นี่นะครับ ให้ลูกค้าชมพื้นที่กันก่อนนะครับ อาจจะรกสักหน่อยนะครับผมเพราะเป็นพื้นที่ป่าเดิมๆเลยนะครับ ถ้าปรับดินนะครับผมถมดินนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับผมก็ อาจจะมีบางช่วงอาจจะต่ำนะครับ แล้วก็บางช่วงก็พื้นที่อาจจะ อยู่แทบจะเท่าระดับถนนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็พาลูกค้าเดินชมรอบแปลงเลยนะครับ สวยมากครับผมที่แปลงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับผม 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะผมในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ